สบายดีทุกคน สบายดีสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนุงหนิงคนใกล้บ้านเนาะ มื้อนี้สิมาทำเมนูผัดกะเพราหอยเผิ้ง <laughs> หอยเผิ้งเนาะ บ้านหนิงเอิ้น หรือว่าบางคนเพิ่นก็สิเอิ้นหอยกาบกี้เนาะ หอยกาบกี้ใหญ่ นี่ทุกคน ที่พ่อบ้านเพิ่นไปงมมื้อน่ะเนาะ ได้มาหลายหน่วยเติบ มาโจมให้เบิ่งอีกหน่อยก่อน หน่วยบะเริ่มเทิ่ม หน่วยบักใหญ่ นี่ ตอนนี้เฮาก็สิมาทำการทับก่อนเนาะ ทับใส่หยังดีเนาะ มา ทับใส่ดินบล็อกนี่แหละ เฮาสิมาทับเปลือกมันออกเนาะ เพราะว่าเปลือกมันแข็งๆ เด้ทุกคน บางคนเพิ่นก็สิต้มก่อนเนาะ แต่ว่าหนิงน่ะบ่ต้มก็อย่าดอก เพราะว่าถ้าต้มก่อนแล้วมันสิหยาบ นี่เนาะ โตมันก็สิออกใหญ่ๆ นั่นนี่ หน่วยมันบักใหญ่หนึ่งเด้ทุกคน นวลมันค่ะ หลายคนเพิ่นก็บ่ค่อยมัก เขาว่ามันหยาบทุกคน แต่หนิงว่าผัดกะเพรากินแซ่บ หน่วยบักใหญ่เลย มาเริ่มเทิ่มเลย ถูบไปถูบมาเจอไข่มุกซะแล้วเนาะทุกคนเนาะ <laughs> เจอไข่มุกในหอยซะแล้ว อากาศก็ครึ้มๆ เนาะ ฝนตกเซา บ่มีแดดเลยมื้อนี้ น้ำแตกทั่วเลย เหมือนหอยนางรมเลย <laughs> หอยนางรมน้ำจืด แต่เนื้อมันอ่อนแบบหอยนางรมเลยทุกคน เนื้อมันแหลวๆ เต็มช้อน เปลือกแข็งแข็ง เปลือกบักหนาเลย แกะยากอยู่เด้ เอาไปย่างฮ้อนๆ แจ่วซีฟู้ดแซ่บๆ เนาะทุกคนเนาะ เอามาราดนี่เนาะ ราดแล้วก็ตักกินจังซี่เนาะ นี่ <laughs> ใยมันยาวเด้ ຕອນນີ້ເຮົາກໍທຸບແລ້ວແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ໄດ້ເນື້ອມັນແຫຼະ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິເອົາໄປຜັດກະເພົາເນາະ. ສ່ວນອັນນີ້ ເຮົາຈະເອົາໄປຍ່າງ ຈະເອົາໄປປີ້ງກິນ. ເຮົາຍັງບໍ່ເຄີຍເຮັດກິນແບບນີ້ຈັກເທື່ອເນາະ. ບໍ່ເຄີຍກິນກັບແຈ່ວຊີຟູດຈັກເທື່ອເລີຍ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄປປີ້ງເນາະທຸກຄົນ. ມາ ມາ ມາລອງນຳກັນຈ້າ. ໄປກັນຈ້າ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍເອົາຫອຍມາທຳຄວາມສະອາດກ່ອນເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ. ກ່ອນຊິຜັດ ເຮົາກໍຊິມາຫັ່ນນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນຫົວໃຫຍ່ເກີນຫັ້ນນະ ມັນຊິຫຍ້ຳບໍ່ແຫຼກ.
ສ່ວນທາງນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຍ່າງໄຟແລ້ວເນາະ. ນີ້ ຟົດແລ້ວ ຈັກໜ່ອຍກໍສຸກເນາະ. ຈັກໜ່ອຍນີ້ເຮັດແຈ່ວຊີຟູດລາດໜ້າເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມສຸກແລ້ວເນາະ ຫອມໆ ເຮົາກໍລາດແຈ່ວເລີຍ.
ເປົ່າຊະກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ມັນຮ້ອນເນາະ.
ກິນໃນຄົວເລີຍເນາະ ກິນພວມຮ້ອນໆ ມັນຈັ່ງແຊບ. ໄອ້ເຕເດ້ ຊີມເບິ່ງໄອ້ເຕ.
ยังไม่อยากชิม เรากินพร้อมกันเลย
เพื่อทุกคนครับ
ແກ້ຮ້ອນບໍ່?
ແກ້ຮ້ອນ ກິນນ້ຳກະຈຽບ.
ມັນຮ້ອນ.
ກຸດໆເລີຍ <laughs> ກຸດໆເລີຍ. ໄຫນແມ່ໜິງ ແມ່ໜິງຊີມໜ່ອຍ ແມ່ໜິງຊີມຕົວທີ່ຍັງມີນ້ຳໆຢູ່.
ຮ້ອນໆເລີຍຈ້າ
ຮ້ອນເລີຍ.
ລ້າງໃນມືນະລູກ. ເອີ ນີ້ແມ່ນເບິດສີ
ຊີຟູດລາດເລີຍຈ້າ.
ເຫັນໄດ້ມານຳເຂົາລົງຕູ້ ມານຳແບກເຂົາລົງຕູ້ເນາະ. ອັນຕົວຂາວຫະ ຢູ່ໜ້າເຮືອນເຂົາຫະ.
ร้อนๆอยู่เลยนะ
ວ້າວ โอ้ ฟินสุดๆ
ใส่น้ำจิ้มอีกก่อน แซ่บสุดเลย
อร่อยสุดๆ
ขอแก้วหน่อย เอา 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 พี่เต เอามาพี่ ເອົາ ພໍຫອມປາກຫອມຄໍ ກິນຄືຫອຍນາງລົມນີ້ເນາະ.
เอาตัวไหนเนาะ เอาตัวเนี้ย
เอามา เอามา
ນ້ອງຕູ້ ແຕ່ວ່າໄປໄລ່ແບະນະ.
น้ำจิ้มเข้าไปอีกหน่อย ร้อนๆ
อร่อยไหม
ครับ
<laughs> น้ำจิ้มแซ่บมาก
ใส่หมดทุกอันเลย เมื่อก็สิมาลวกแจ่วใส่เลย เป็นเสียเวลา
แซ่บปะ
อร่อยมาก
อร่อยสุดๆ เลยใช่ไหม
คือพูดละสองอันเลย รอพ่อบ้านมาก่อน
ร้อนเตาเลย เจ๊ ลองซดดูสิ
เดี๋ยว
อร่อยนะ
อันนี้ของผม ของแม่ยังอันหนึ่ง
ลองซดดู เป่าด้วย
ของเจ้าสองอัน ของแม่อันหนึ่ง
เออ ปาดซะก่อนของพ่อนะ เพราะว่ามีแข้ว บ่เจ็บแข้ว ยังบ่ทันเซาดี ปาดเกิ่งซะก่อน มีดน้อยเด้ ผู้มีดน้อยสับอยู่พุ้น เบิ่ง เบิ่ง ได้บ่วงเนาะ ตรวจๆ เลยทุกคน โอ้ แซ่บเนาะ เย็นๆ
แซ่บเสยเลย บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อเด้นี่ทุกคน บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อ หากันมาเฮ็ดกินนี่แหละ แต่ว่าหอยมันยังหยาบจักหน่อยเนาะ กินในครัวเหื่อแตกเลยทุกคน มา โซลาบ่
ได้แล้ว
คลิปนี้เฮาก็สิขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ มาทำเมนูหอยเผิ้งให้กินเนาะทุกคน มาทำย่างหอยเผิ้งเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย